สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาไกลนะคะ จะถึงแม่ฮ่องสอนอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาแวะอ้วกกันที่นี่ก่อนมีบางคนอยากได้อ้วกนะคะ แล้วก็จัดไปเรียบร้อยแล้ว แวะอ้วก coffee แล้วเราก็ กิน coffee กันทุกคนแต่บอกว่าที่เนี่ยเราผ่านมาแล้ว 1,789 โค้งนะคะ
อ้วกกับอ้วก
เนี่ยเห็นยังเห็นตัวเลขยังนู่น
ไม่ติแล้วติก็โพสไปโน่น
1,789 โค้ง ดูสมาชิก คนนี้ค่ะ คนนี้คนนี้คนนี้ที่แวะอ้วกจริง ๆนะคะ
ทะเบียนรถ
เป็นไงคะ ดีขึ้นยังคะ
ค่ะ
ทะเบียนรถอะไรอ่ะ
ดีขึ้นแล้ว
ทะเบียนรถ
จำไม่ได้
ที่เรามา
บอกว่าอะไรคะจำได้
987อันนี้789
ว้าวเหมือนใบหวยเลย วิวสวยวิวสวย
สงสัยมา
มื้อแรก ของทริปแม่ฮ่องสอนวันนี้เลย เมารถมาด้วยนะ
เต็ม steam
แล้วมาเจอเมนูข้าวมันไก่
น้ำไม่เต็มจบแล้ว
ข้าวมันไก่ออกมาแล้ว ข้าวมันไก่ออกมาแล้วอะ
1 2 3วิดีโอถ่ายยังเห็นภาพอ่ะ เห็นตัวหนังสือไหม นี่ค่ะจุดนี้เลย ประวัติศาสตร์ค่ะ อ้วกแล้วหนึ่งกอง ดูสิจุดแข็ง จุดแข็งกลายเป็นจุดอ่อนไปแล้วโหอ้วกหนึ่งกองไปเลยค่ะตรงนี้ โอเคไปแพนกล้องไป มา ชาร้อนเพื่อ กระชับ เส้นคอ
คาเฟ่อ้วก
คาเฟ่พักอ้วกสมชื่อเลยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งกอง สุนัขรับประทานไปแล้วเรียบร้อยมื้อเช้านะ แต่บรรยากาศที่นี่ขอบอกเลยนะครับ โอ้ยเกินรับประทานจริงๆนะครับนี่ เหลือจะรับประทานจริงๆ นู่นนู่น สวยอ่ะสวยอ่ะ
เขาซ้อนกัน11ลูก
เขาซ้อนกัน11ลูกเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม
ซ้อนสลับกันนับได้11ลูก แต่มันน่าจะมากกว่านี้เทือกเขา
สุดยอด สุดยอด
นับอ่ะ11ลูกเลยอะ เนี่ยลองดูดิ
ขยายยังไงอะพี่
เป็นช่อง อย่าทำ ขนาดนี้ก็พอ
อืมใช่เราซื้อมาถุงหนึ่ง อ๋ออ่ะถ่ายก่อน น้องรันหายยังอ่ะ เมาหายดีขึ้นปะ
ก็
หนูแบบเอามาพาค่ะ ใช่ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ชิมชาชาเขาหอมอะ
เชียร์ เชียร์เชียร์เชียร์
อืม
ชาอร่อย
อาจารย์ชิมชาชาอร่อยค่ะ
มาน้ำชามา
ชาอร่อยจาน
ใช่หรอ
วิดีโอ ไป ที่ไหนคะเนี่ยที่ไหน
ไม่รู้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ
ว้ย ไปเลยเดินนำไปเลยเดินนำไป
ยุนไหลเหรอคะ
ไม่ใช่
เหลวไหล
เหลวไหลเหลวไหล เหลวไหลที่นี่เหลวไหลเหรอ
โห แต่สวยมากเลยตรงนั้นอ่ะโหเป็นชั้นๆเลย
พี่ไก่ไปเริงลากก่อนสิไปสิไป
ใกล้ๆไปรอบนนู้นดิป่ะเจ๊
ตรงไหนคะ
โอ้พระเจ้าให้ไปรอบนโน้น อ๋อโนเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เหมือนถนนเลขศูนย์เลยว่ะ เออ เลขศูนย์น่านอะ เออจริงจริง พูดเรื่อยไป
ถึงแล้ว
กาศุภนา
วิวที่สวยที่สุด
เฮ้ยสวยจริงว่ะสวยจริง เดี๋ยวเอาภาพนิ่งหน่อยนะ นี่คืออะไร เขต ห่วงห้าม เขต โอ้ยมีแสงตะวันโผล่หน่อยๆ นะจ้า ไหนลองหน่อยสิ โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้ย ตรงไหนตรงไหน มึงก็หลายจริงๆเลย
ข้างล่างมีใครอยู่ไหม
อ้าวเหรอลงด้วยเหรอ อ๊บ ฟิลไหนก่อน เห็นแล้ว แป๊บ